สวัสดีครับ ผมโอมธิติวัฒน์ครับ สุขสันต์วันแม่นะครับทุกคนวันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่และก็ลูกๆนะครับผมมีความสุขมากๆที่สิ่งใดสมปรารถนานะครับผมสุขภาพแข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูกและก็ทั้งครอบครัวเลยครับผมขอให้เดินทางกันปลอดภัยด้วยนะครับไปเที่ยวนะฮะ
สวัสดีครับผมไกด์นะครับไกด์กันตพลชมพูพันธ์นักแสดงช่อง8ครับเนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้นะครับแกก็อยากจะขอให้แม่ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีมีความสุขมากๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับแล้วก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านไปหาแม่นะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับรักแม่ให้มากๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมอะตอมณฐาภพเคนจันทึกนะครับผมนักแสดงจากช่อง8ครับวันแม่ปีนี้อะตอมก็อยากอวยพรให้แม่ๆทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็อยู่กับลูกๆไปนานๆนะครับส่วนวันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้กลับไปอวยพรให้คุณแม่นะครับแต่หัวใจผมก็ยังคิดถึงเสมอแล้วก็อยากให้แม่ของผมนะครับอยู่กับผมไปนานๆแล้วก็ผมอยากดูแลแม่ให้ดีที่สุดครับผม สุขสันต์วันแม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเปรมนพณัฐนะครับ นักแสดงจากช่อง 8 ก็วันแม่ปีนี้นะครับเปรมก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ลูกคนไหนที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ เอาดอกไม้ เอาดอกมะลิไปไหว้คุณแม่นะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ